สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภวัฒน์เยี่ยมเสริฐอยู่อสองทับห้าครับวันนี้ผมจะมาทำแครกเกอร์โยเกิร์ตผลไม้รวมครับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เลยนะครับ ถุงซิป ที่บดขนมปังแครกเกอร์ วิปครีม โยเกิร์ต น้ำตาลไอซิ่งผลไม้ที่เราชอบธัญพืชอันนี้คือที่เราต้องใส่นะคะเราจะเอาแครกเกอร์ไปใส่ที่ถุงซิปแล้วเราต้องปิดถุงซิปให้ ให้แน่นนะครับ แล้วเราจะ ใส่ไปปริมาณที่ ที่มันต้องพอปริมาณนะครับ ปิดถุงซิป แล้วก็บด บดให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากที่เราบดเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งไปสองช้อนนะครับ แล้วคนให้เข้ากัน เอาแครกเกอร์ใส่ลงไปในแก้ว โอเค แล้วหลังจากนั้นเอาโยเกิร์ต หลังจากนั้นตามด้วยธัญพืช ใส่วิปครีมลงไป เสร็จแล้วตกแต่งด้วยผลไม้ที่เราชื่นชอบ เสร็จแล้วครับพร้อมรับประทานแล้วครับ